แต่ว่าเบื้องต้นค่ะไปดูเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทางด้านโฆษกคสช.กันก่อนนะคะที่ล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าในส่วนของทหารนั้นจะให้การสนับสนุน DSI และตำรวจในการดูแลสถานการณ์วัดพระธรรมกายอย่างเต็มที่ต่อไปนะคะและก็ยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงในการเข้าควบคุมพื้นที่เพื่อความสงบเรียบร้อยค่ะ พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ทหารในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ DSI และตำรวจเพื่อเข้าควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายว่าในส่วนของทางทหารนั้นได้ช่วยให้การสนับสนุนอยู่รอบนอกวัดพระธรรมกายค่ะโดยยืนยันว่าจะดำเนินการทุกอย่างโดยไม่ใช้ความรุนแรงและพยายามควบคุมพื้นที่โดยรอบให้เกิดความสงบเรียบร้อยและไม่มีความกังวลว่าจะทำให้เกิดความวุ่นวายแต่อย่างใดนะคะพร้อมกับเชื่อมั่นว่าประชาชนนั้นสามารถพิจารณาและใช้วิจารณญาณในการทำความเข้าใจได้โดยทางภาครัฐนั้นจะยึดแนวทางในการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป ทางนี้พันเอกวินไทยก็ยังกล่าวด้วยนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ระมัดระวังในกลุ่มบุคคลที่ 3 ที่คาดว่าอาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ความรุนแรงโดยระมัดระวังกันอย่างเข้มงวดทีเดียวนะคะแล้วก็จะทำให้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายภายใต้กรอบของผู้บังคับบัญชานั้นอย่างดีที่สุดด้วยค่ะ